สวัสดีครับ ผมอาจารย์ทิพย์ณฐาภพสมคิด Channel ครูพันธุ์ใหม่นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่จะสอนเกี่ยวกับการใช้ Google Classroom ผ่านสมาร์ทโฟนในมุมมองแบบฉบับของผู้เรียนนะครับ อาจารย์ที่จัดการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ ก็สามารถที่จะเอาคลิปนี้ส่งให้ผู้เรียนเรียนรู้วิธีการใช้งานได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องอธิบายเองก็ได้นะครับ เป็นการย่นระยะเวลา แล้วก็ ผู้เรียนนะครับก็ที่จะเรียนผ่านสมาร์ทโฟนดูคลิปนี้ก็จะ เป็นการสรุป ภาพรวมการใช้งานแบบฉบับย่อมาให้นะครับเป็นยังไงไปลุยกันเลยครับผม โทรศัพท์ที่ผมใช้เป็นตัวอย่างก็จะเป็น Android นะครับ แต่จริงๆแล้วก็ iOS กับ Android ก็ไม่ต่างกันมากนะครับ อันดับแรกนะครับให้ทุกท่านนะครับติดตั้งแอป Google Classroom แล้วก็ Google Meet นะครับ2ตัวนี้ให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็เปิด Google Classroom ขึ้นมา โดยปกติแล้วถ้าเปิดขึ้นมาเนี่ยมันจะยังไม่มีรายวิชาพวกนี้นะครับ มันจะเป็นว่างเปล่า ซึ่งผู้เรียนเนี่ย ก็จะได้รับรหัสชั้นเรียนมาจากครูส่งมาให้ก่อน นะครับ เราก็กดตรงนี้ครับเพื่อที่จะเข้าร่วมชั้นเรียน พอกดตรงนี้เข้ามา เราก็เอารหัสชั้นเรียนที่ครูส่งมาให้เราเป็นชุดตัวเลขกับ ชุดตัวอักษรนะครับ ก็เอามากรอกใส่ในนี้ พอกรอกใส่แล้วปุ๊บเนี่ย มันก็จะเข้าร่วมชั้นเรียน พอเข้าร่วมชั้นเรียนเนี่ย ชื่อของห้องเรียนตัวนี้ก็จะโผล่ขึ้นมาในหน้าจอเรา นะครับผม ยกตัวอย่างเช่น อันนี้ผมมีหลายห้องเรียนที่ผมเข้าร่วมอยู่นะครับ ลืมไป มุมด้านบนซ้ายตรงนี้นะครับ พอกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นการบอกว่าเรากำลังล็อกอิน Account อะไรอยู่ตรงนี้ นะครับ ใครที่ล็อกอินผิด Account ก็ล็อกอินให้ตรงนะครับ โดยปกติแล้วเวลาจัดการการสอนเนี่ยถ้าทางสถาบันมีอีเมลที่เป็น Google Account เป็น Domain Name ของทางสถาบันแบบนี้นะครับ เขาจะใช้อีเมลตัวนี้ในการจัดการการสอน แต่ผู้เรียนหลายคนบางทีล็อกอินผิดไปล็อกอินเป็น Gmail นะครับ บางทีมันจะทำให้เข้าชั้นเรียนไม่ได้ ต้องเช็คตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ เป็นรายชื่อห้องเรียนทั้งหมดที่เราเข้าร่วมถ้าคลิกเข้าไปปุ๊บมันก็จะขึ้นบอกนะครับ ก็คือด้านล่างตรงนี้เนี่ยพวกนี้นะครับ ปฏิทิน เวลาเราเรียนหลายห้องเรียนหรือเรียนห้องเรียนไหนเนี่ยมันจะขึ้นเตือนนะครับว่างานต้องส่งเมื่อไหร่ นะครับ หรืองานอะไรต้องส่งเมื่อไหร่สอบวันไหนมันจะมีนัดหมายในปฏิทินนี้ ซึ่งถ้าเรากดเข้าไปมันก็จะลิงก์ไปที่ Google Calendar นะครับ โดยปกติแล้วอาจารย์บางท่านก็จะไม่ใช้นะครับนะแต่อาจารย์บางท่านก็อาจจะต้องใช้ เราก็ติดตั้งแอป Google Calendar ร่วมด้วยนะครับ สมมุติกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยครับมันจะลิงก์ไปที่ Google Calendar นะ ถัดมาอันนี้เป็นการแจ้งเตือนนะครับเราสามารถตั้งค่าการแจ้งเตือนได้ นะครับ ว่า มีใครแจ้งเตือนอะไรบ้างเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นบ้างมันจะมาแจ้งเตือนตรงนี้นะครับอาจารย์สั่งงานอาจารย์ส่งงานอาจารย์คอมเมนต์กลับมาส่งคะแนนกลับมาก็ดูได้ตรงนี้นะ อันนี้สิ่งที่จะต้องทำ อันนี้ก็จะเป็นงานนะครับเวลาอาจารย์เขามอบหมายงานมามีงานอะไรที่เราจะต้องทำมาเช็คได้ตรงนี้ แล้วก็ถ้าเราเรียนจบชั้นเรียนไหนแล้วปิดเทอมแล้วเกรดออกแล้วเราสามารถเก็บชั้นเรียนไว้ตรงนี้ได้นะครับก็คือเลือกที่ชั้นเรียนนั้นแล้วก็เลือกเมนูเก็บชั้นเรียนมันจะเก็บไว้ตรงนี้นะครับ โฟลเดอร์ Classroom Google Classroom เนี่ยมันจะเก็บไฟล์ทั้งหมดไว้ใน Google Drive ของเรา ซึ่งพอเราโหลดแอป Google Classroom มาปุ๊บเนี่ยใน Google Drive ใน Account Email นั้นนะครับมันจะถูกสร้างโฟลเดอร์ชื่อว่า Classroom นะครับ งานทั้งหมดที่เราอัปโหลดไปส่งงานต่างๆมันจะอยู่ในโฟลเดอร์ Classroom ของเรานะครับผมพอเรากดตัวนี้เข้าไปปุ๊บมันจะลิงก์ไปที่ เนี่ยครับ Google Drive แล้วก็จะมีชื่อห้องเรียนแต่ละห้องเรียน ในนั้นก็จะมีไฟล์งานที่เราส่งหรือเราเก็บไว้นะครับ ย้อนกลับมาที่แอป Google Classroom ที่เหลือก็เป็นการตั้งค่าก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผม ทีนี้ พอเราเข้าร่วมชั้นเรียนแล้วมีห้องเรียนโผล่ขึ้นมาแล้วเราลองเข้าร่วมห้องเรียนดู พอเข้ามาหน้าแรกนะครับ พอเข้ามาหน้าแรกเนี่ยหน้านี้จะเรียกว่าหน้า stream หน้า stream เนี่ยก็คือหน้าเหมือนหน้า feed ใน Facebook นะฮะเป็นหน้า feed ข่าว อาจารย์ส่งงานอาจารย์โพสต์งานอะไรมาหรือเพื่อนเราโพสต์อะไรไปมันจะขึ้นมาโชว์ตรงนี้หมดเลย นะครับเราสามารถเห็นและเราก็สามารถแสดงความคิดเห็นหรือตั้งโพสต์ตรงนี้ได้โต้ตอบกันไปกันมาได้ นะครับอันนี้คือหน้า feed อันต่อมาก็คืองานของชั้นเรียน งานของชั้นเรียนเนี่ยในกรณีที่อาจารย์เขามอบหมายงานส่งเอกสารการเรียนการสอนมาให้สั่งการบ้านส่งข้อสอบมาให้มันจะมาขึ้นในนี้หมดเลยนะครับ อย่างเช่น ตัวอย่างนี้ ถ้าเป็นไอคอนแบบนี้นะครับสัญลักษณ์แบบนี้อันนี้ก็คือ ไม่ใช่งานแต่เป็นการส่งเนื้อหาหรือส่งเอกสารมาให้ นะครับ แต่ถ้าเป็นงานมันจะขึ้นเป็นเหมือนกระดานแบบนี้มาให้นะครับอันนี้จะเป็นงาน เดี๋ยวมาดูเนื้อหาก่อน เวลาส่งเนื้อหาเข้ามามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมลองเปิดตัวนี้ให้ดูนะครับ ปุ๊บเนี่ยครับมันจะมีหัวข้อเนื้อหา เขาอาจจะพิมพ์เป็นเนื้อหาแบบนี้มาให้ก็ได้ แล้วก็มีการแนบไฟล์มาให้ หรือ อันนี้ นะครับอาจารย์เขาอาจจะส่งเป็นไฟล์ PDF ไฟล์ PowerPoint หรือส่งคลิปวิดีโอลิงก์วิดีโอมาให้เราเข้าไปเรียนออนไลน์ เราก็สามารถเรียนได้ หรือถ้าเราสงสัยอะไรเราพิมพ์ตรงนี้ได้ครับแสดงความคิดเห็นโต้ตอบกับอาจารย์เขาได้ นะครับอันนี้ก็คือส่งเนื้อหา ถัดมา ไอคอนตัวนี้ก็คืองาน อย่างเช่นอะไรนะครับงานก็อย่างเช่น งานชิ้นนี้ พอเปิดเข้ามาปุ๊บมันจะมีชื่องานตรงนี้ แล้วก็จะมีบอกระยะเวลาวันครบกำหนดเวลาครบกำหนดส่งถึง deadline เมื่อไหร่นะครับจะบอก เวลาด้วยแล้วก็บอกคะแนนด้วยตรงนี้ เราสามารถพิมพ์ความคิดเห็นโต้ตอบเข้าไปได้ด้วยนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นรายละเอียดที่อาจารย์เขาสั่งงาน เราก็อ่านอ่านอ่านนะครับสมมุติเขาให้ไปทำรายงานมา เราก็ไปทำมาเรียบร้อยแล้วทีนี้เราจะส่งตรงนี้ครับ นะครับกดเพิ่มไฟล์ตรงนี้ เราทำรายงานมาเป็น PDF ไฟล์เราก็มาเพิ่มไฟล์ใส่ตรงนี้ หรือจะเลื่อนตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ยเลื่อนขึ้นมาปุ๊บ มันจะมีให้กดเพิ่มไฟล์ เราสามารถ อัพไฟล์ไปไว้ใน Google Drive แล้วก็แนบลิงก์มาหรือ อัพไว้เก็บไว้ที่ไหนหรือส่งไฟล์ไปไว้ที่ไหนแล้วก็ส่งลิงก์มาหรืออัปโหลดไฟล์เข้าไปก็ได้หรือถ่ายรูปก็ได้หรือถ่ายวิดีโอก็ได้ได้หมดนะครับนะรูปแบบการงานที่เราจะส่ง เราก็แนบไฟล์เข้าไป พอแนบไฟล์เสร็จแล้วอย่าลืมกดตรงนี้ครับทำเครื่องหมายว่าเสร็จสิ้น มันถึงจะเป็นการอัปโหลดไฟล์งานเข้าไปส่งในระบบให้เรียบร้อยนะครับ หรือถ้ามีความคิดเห็นอะไรแนบท้ายเราพิมพ์เข้าไปตรงนี้ได้แสดงความคิดเห็นได้ตรงนี้ นะครับอันนี้คือการส่งงาน ทีนี้ มันจะมีงานอีกอันหนึ่งก็คืองานที่เป็นการสอบเก็บคะแนน นะครับ การสอบก็จะมีสอบหลักๆอยู่2แบบแบบแรกก็คือเป็นการสอบด้วย Google Form แบบนี้ นะครับกับสอบแบบที่อาจารย์เขาส่งโจทย์มาให้เราพิมพ์ตอบกลับไปให้เราทำอะไรกลับไปอันนั้นก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ แบบแรกการสอบเนี่ย เขาจะบอกคะแนนเราตรงนี้ นะครับแล้วก็เขาจะแนบไฟล์ข้อสอบมาให้ซึ่งไฟล์ข้อสอบตัวนี้จะเป็น Google Form นะครับพอเรากดเข้าไปทำข้อสอบปุ๊บ มันจะวิ่งไปที่เบราว์เซอร์แล้วก็ไปที่ Google Form นะครับ ทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่า เมื่อกี้เราใช้งานอยู่ใน Google Classroom ตรงนี้นะครับอันนี้เราอยู่ใน Google Classroom แอปนะครับเป็นแอปของ Google Classroom แต่พอเรากดทำข้อสอบปุ๊บมันเป็น Google Form ซึ่ง Google Form มันไม่ได้รันในแอป Classroom ครับมันรันใน เบราว์เซอร์ ใครใช้ Android มันจะรันในอินเทอร์เน็ตหรือ Google Chrome ใครใช้ iOS มันจะรันใน Safari นะครับ เพราะว่า Google Form มันรันในแอปไม่ได้มันต้องรันในเบราว์เซอร์ ทีนี้ประเด็นก็คือพอเรากดทำข้อสอบมาปรากฏว่าเราบางคนเข้าทำข้อสอบไม่ได้ นั่นเป็นเพราะว่า อีเมลที่เราล็อกอินใน Google Classroom กับอีเมลที่เราล็อกอินในเบราว์เซอร์มันเป็นคนละตัวกัน ฟังอีกทีนะครับ อีเมลถ้าเราเข้าทำข้อสอบไม่ได้ให้ลองเช็คดูนะครับว่าอีเมลที่เราล็อกอินใน Google Classroom กับอีเมลที่เราล็อกอินในเบราว์เซอร์เป็นอีเมลเดียวกันหรือเปล่า ต้องเป็นอีเมลเดียวกันนะครับ วิธีการเช็คนะครับ ให้เราพิมพ์ google.com มาขึ้นหน้านี้และให้เราดูตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปดูว่า เมลที่กำลังล็อกอินอยู่เนี่ยเป็นเมลเดียวกันหรือเปล่าเห็นไหมครับของผมไม่ใช่เมลเดียวกัน เราก็ต้องสวิตช์มาใช้อีเมลตัวนี้ นะครับผม ใครที่เข้าทำข้อสอบไม่ได้ต้องไปเช็คว่าล็อกอินถูกหรือเปล่าโดยการพิมพ์เข้าไปที่ google.com แล้วก็ เปลี่ยนตัวล็อกอินตัวนี้ใหม่ถึงจะทำข้อสอบได้นะครับผม วิธีการทำข้อสอบก็ ลิงก์มาที่ Google Form มันก็จะเป็นข้อสอบที่เป็นตัวเลือกนะครับแล้วก็ทำให้เสร็จกดส่งก็ถือเป็นอันเรียบร้อยก็ส่งข้อสอบเรียบร้อยนะครับก็ไม่มีอะไรมาก ทีนี้ งานทั้งหมดทุกชิ้นมันจะมีคะแนน นะครับ ถ้าเราดูแบบนี้บางคนอยากจะรู้ว่าคะแนนทั้งหมดเราได้เท่าไหร่แล้วอาจารย์สั่งงานไปกี่ชิ้นแล้วนะครับ มันอาจจะดูยากให้ดูตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็คือ ภาพรวมงานทั้งหมดพร้อมคะแนน นะครับภาพรวมงานทั้งหมดพร้อมคะแนน อย่างเช่นงานชิ้นนี้ เต็ม5เราได้5งานชิ้นนี้เต็ม15ได้9งานชิ้นนี้ยังไม่ได้ส่งอันนี้ยังไม่ส่งยังไม่ส่ง นะครับอะไรแบบนี้ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ตัวนี้ มันจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่ออาจารย์เขาสั่งงานมาครบ100คะแนนแล้วเราสามารถดูว่าเราส่งทั้งหมดแล้วเราได้กี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งบางทีก็เอาไปเทียบเกณฑ์ประเมินเกรดได้เลยนะครับผม อันนี้ก็คือการดูภาพรวมคะแนนดูได้ตรงนี้นะครับ ย้อนกลับลงมาด้านล่างตรงนี้ผู้คน ก็คือดูว่าเพื่อนร่วมชั้นเรามีใครบ้างครูที่สอนเราในวิชานี้มีใครบ้าง นะครับ อันนี้ก็เป็นเมนูหลักนะครับ stream งานของชั้นเรียนผู้คน ทีนี้ การจัดการเรียนการสอนเนี่ยการจัดการเรียนการสอนออนไลน์มันก็จะมีการเรียนการสอนที่แบบเป็นแบบเขาเรียกว่า synchronous กับ asynchronous ก็คือเรียนแบบพร้อมกันกับต่างว่าปล่อยให้ไปเรียนผู้เรียนไปเรียนตามอิสระนะครับ ถ้าเรียนตามอิสระก็คืออาจารย์ส่งไฟล์งานส่งคลิปส่งลิงก์วิดีโอไปให้นะครับแล้วก็ผู้เรียนก็ไปเรียนใครสะดวกเรียนเมื่อไหร่ก็ได้ นะครับแต่ถ้ามันจะมีการเรียนอีกอย่างหนึ่งก็คือ synchronous ก็คือเรียนพร้อมกันโดยใช้ video conference นะครับตัวนี้แหละเราจะต้องใช้เมนูตรงนี้ครับ ก็คือ Google Meet นะครับซึ่งพอเรากดตรงนี้ปุ๊บ คือก่อนที่เราจะกดเนี่ยอาจารย์เขาจะเป็นคนนัดหมายให้เรามาเรียนว่าโอเคพรุ่งนี้เจอกัน 10 โมงอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอถึงเวลา 10 โมงเราก็มากดตรงนี้ครับเข้าห้องเรียน ปึ้ง มันจะลิงก์ไปที่แอป Google Meet นะครับเพื่อเข้าชั้นเรียนแบบเรียนพร้อมกันแบบ conference นะครับ อันนี้ก็คือ หน้าจอนะครับที่เราจะเข้าร่วมเรียนผ่าน Meet นะครับ หน้าจอจะเป็นแบบนี้แล้วเราก็เข้ามาเสร็จปุ๊บเราก็กดเข้าร่วมการประชุม พอขึ้นแบบนี้ นะครับ ก็ปิดไปเลย นะครับผมแนะนำว่าเข้ามาครั้งแรกเนี่ย ให้เราปิดไมค์ นะครับกดปิดไมค์โดยมารยาทนะครับต้องปิดไมค์ ถ้าเราจะพูดเมื่อไหร่ค่อยกดเปิดไมค์แล้วก็พูดนะครับแต่อย่าปิดกล้องวิดีโอนะครับคนเรียน meeting เนี่ยส่วนใหญ่จะปิดวิดีโออะไรอย่างเงี้ยนะก็ส่วนใหญ่โดยมารยาทควรจะเปิดกล้องวิดีโอไว้นะครับผม แล้วก็ เวลาเข้ามาเรียนก็ บางคนก็ติดนิสัยพอเห็นกล้องส่องตัวเองจับแต่ผมอยู่นั่นนะครับอย่าจับผมเยอะนะครับคือเตรียมตัวให้เรียบร้อยไม่ใช่เรียนไปเสยผมไปแคะขี้ตาไปไม่เอานะครับนะ ทีนี้เมนูมีอะไรบ้าง ตรงนี้แชทเอาไว้พิมพ์พูดคุย ส่วนตัวนี้อันนี้คือผู้คนรายชื่อผู้คนที่เข้าร่วมการแชทในครั้งนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ พิมพ์แชทหาใครนะครับตรงนี้ไม่มีอะไร แต่ถ้าเราจะแชท หาทุกคนก็ตรงนี้นะครับแต่ถ้าเราจะแชทหาเป็นรายบุคคลเราก็เลือกรายชื่อแล้วก็ส่งแชทไปให้ได้ นะครับผม ทีนี้ด้านบน ถ้าเราอยากจะปิดเสียง นะครับปิดเสียงการประชุมนี้เราก็กดตรงนี้นะครับกดปิดตรงนี้ มันก็จะปิดเสียง นะครับ อันนี้ปิดไมค์ตัวเองอันนี้ปิดเสียงการประชุมนะครับ อันนี้ปิดเปิดกล้องอันนี้ออกจากการประชุม ทีนี้มาดูตรง3จุดนี้ พอกด3จุดเนี่ยมันจะมีให้เปลี่ยนกล้อง ในกรณีที่เราทำชิ้นงานมาแล้วเราจะส่งงานให้อาจารย์เนี่ยเราสามารถกดเปลี่ยนกล้องไปใช้กล้องหลังได้แล้วเราก็เอากล้องไปส่องโน่นนี่นั่นได้นะครับ เปิดคำบรรยายไม่มีอะไรอันนี้สำคัญนำเสนอหน้าจอ นำเสนอหน้าจอเนี่ยก็คือการ สมมุติว่าเราทำไฟล์รายงานมา แล้วตัวรายงานเนี่ยมันอยู่ใน ตัวรายงานมันอยู่ในเครื่องเราเป็นไฟล์ PDF นะครับแล้วเราอยากจะส่งแล้วเราอยากจะเปิด ไฟล์ PDF รายงานที่อยู่ในเครื่องมือถือเราเนี่ยส่งอาจารย์ เราก็กดนำเสนอหน้าจอ นะครับ แล้วก็กดเริ่มการนำเสนอหน้าจอ มันจะขึ้นแจ้งเตือนหมายเหตุความเป็นส่วนตัวเราก็กดเริ่มเลย พอเรากดเริ่มนำเสนอหน้าจอนะครับมันก็จะ เป็นหน้าจอแบบนี้ คุณกำลังนำเสนอหน้าจอต่อทุกคน จากนั้นเราก็กดพับแอปได้เลยครับผม เราก็ไปที่ พวกไฟล์งานต่างๆสมมุติ เรามีไฟล์งานอะไรต่างๆแล้วก็ส่ง ไฟล์งานไปได้นะครับ สมมุติผม มีตัวนี้ เนี่ยก็ส่งรายงานไปเลยนะครับผม แล้วก็เปิดไฟล์ให้ดู นะครับ พอเราส่งงาน present งานเปิดไฟล์คลิปวิดีโอหรือไฟล์ภาพไฟล์ PDF ไฟล์รายงานเสร็จแล้ว present ซึ่งเวลาเราเปิดเนี่ยเพื่อนทุกคนก็จะเห็นไฟล์งานเราด้วยนะครับ พอเราทำเสร็จแล้วเราก็ กลับไปที่ แอป Google Meet ของเรานะครับพอเรา present เสร็จแล้วเราก็กดหยุดนำเสนอ มันก็จะกลับมาที่ ตัว หน้าจอหลักประชุมเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้พอเราประชุมเสร็จแล้ว เราส่งงานเรา present งานอะไรเสร็จแล้วนะครับ ถ้าจบปุ๊บเนี่ยเราจะออกจากการประชุมเราก็กดวางตรงนี้ ปึ้ง ครับทั้งหมดนั้นก็คือวิธีการใช้ Google Classroom ผ่านสมาร์ทโฟนในแบบฉบับของผู้เรียนนะครับ ซึ่งใช้ผ่าน Android กับ iOS ก็ไม่ต่างกันมากนะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าใช้ผ่านเวอร์ชันแบบ PC อันนี้ก็ไม่ยากนะครับ สามารถไปดูคลิปสอนใช้ Google Classroom แบบธรรมดานะครับ ที่ผมทำคลิปสอนไว้แล้วนะลิงก์อยู่ด้านบนนี้นะครับ ก็ไปดูได้ ถ้าใครเรียนผ่าน PC หรือโน้ตบุ๊กนะครับผม แต่ถ้าใครเรียนผ่านแท็บเล็ตผ่านสมาร์ทโฟน iOS หรือ Android ก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะครับผมก็สรุปมาให้หมดแล้ว หลักๆมีเพียงเท่านี้ครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนออนไลน์นะครับผ่าน Google Classroom แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่ผมอยากจะฝากไว้ก็คือนะครับ การเรียนออนไลน์สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ การกำกับตนเองครับผมเราต้อง ตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นทุ่มเท เพราะว่ามันบริบทบรรยากาศมันจะไม่เหมือนการเรียนในห้องเรียนนะครับ เราต้องควบคุมตนเองตั้งใจเรียนนะครับ เพราะว่าไม่มีใครมาบังคับเราได้เหมือนในห้องเรียนนะครับผมก็การเรียนออนไลน์กับการเรียนในห้องเรียนจะต่างกันมาก ผู้เรียนอาจจะยังปรับตัวไม่ได้ ก็ขอให้ใช้ความมุ่งมั่นพยายามตั้งใจให้มากขึ้นนะครับ เพื่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีของเรานั่นเองครับผม ครับผมคลิปนี้ก็หวังว่าคงมีประโยชน์นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับท่านก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ครูพันธุ์ใหม่ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับผม